จ้ะพี่น้องแกงหน่อไม้อะ ใส่ฟักทอง ใส่ฟักทองใส่เห็ด ใส่ใบชะพลูจ้ะพี่น้อง โอเคน่าจะหมดแล้ว ป้าหั่นใบชะพู นี่เอากรรไกรตัด พ่อครัว สั่งตรงมาจากระยอง <laughs> วิศวะทำครัว <laughs> ต้องเอาฝาหม้อปิดไว้ก่อนนะป้านะ อันใบชะพูอัน ปรุงยอดน้ำกับบ่ทัน <laughs> กินแกงหน่อไม้ดูหลายหลาย
เดี๋ยวใบหอยย่างเดี๋ยวสิเอามาถังอีกถังหนึ่ง
มันเยอะเหรอ
เยอะ มันมีทั้งใบเล็กใบใหญ่นะ ใบเล็กก็มี อันนี้ใบใหญ่ พันใบใหญ่ อันนั้นอันอีกอันนึง
เดี๋ยวมันร่วงลงป้าก็เอาไปฝั่งตะนู้นมั่ง
ใบเล็ก
อันฟักทองนี่ต้องใส่ก้อนหมูเด้อพี่น้อง เพราะว่ากลัวนางสิสุก ผักนี่ใส่แป๊บเดียวแล้วก็เอาลง
ก้านมันไม่ใส่มั้งใส่ปะ
ไม่ใส่ไม่ใส่
โอ้ย
อะไร <laughs>
ลองแกะเลย น้ำหดเลย หดเข้าไป
ลดทุกวันเนี่ย
ใช้ไอ้นี่หดเรื่อย ต้องทำไอ้ ปุ๋ยชีวภาพอะ
เอาผักลงได้แล้วป๊าป๊า
<coughs> ไอ้อะไร
เอาเห็ดหูหนูลงก่อน
นะ
เอาเห็ดหูหนูลงก่อน สุกแล้วนะ ยกจานมาใกล้ๆยกจานมาใกล้ๆ ใส่เห็ดหูหนูเห็ดกับผักนี่มันสุกรวมกันแป๊บเดียว มันสุกพร้อมกันได้ เออใส่ลงไป เพิ่นว่าเพิ่นอยากยำเห็ดหูหนูก๊อดๆเพิ่นว่า อยากหยังก็ใส่ตัว เพิ่นบ่เคยเฮ็ดกับข้าวพี่น้องก็สิเก้อๆกังๆแหน่จักหน่อย เอาผักใส่เลยป๊าป๊า ใส่ใบชะพลูก่อน เออ
เยอะจัด
ไม่เยอะหรอกเดี๋ยวใส่แล้วมันก็ยุบไง
ใส่พร้อมเลย
ก็ใส่พร้อมกันเลยเออ ปิดฝาจะข้าวพี่น้องกินได้แล้ว
ซื้อรองเท้าอีก
ฮะ
ซื้อรองเท้า
ไปซื้อรองเท้า เดี๋ยวพาไป เอ๊ะวันนั้นเราซื้อตรงไหนนะป๊า
ไม่รู้ตรงร้านไหนไม่รู้
อ๋อมันต้องเป็นตลาดตอนเย็น เดี๋ยวไอ้ตีมันอยู่ร้าน เป็นไดพี่น้อง วิศวะทำครัวเป็นจั่งใด หน้าตาน่ากินบ่จ้า ปลาซิมมึงหรอบ่
สวัสดีครับ ไปแกงก็ไม่
ป้ากินก่อน
ครับไปเฮ็ดงานเหรอครับ
ไปหาหมู เอาป้าชิมดู ซิเมืองซิเมือง ไม่ได้ใส่ผงชูรสนะป๊าใส่ชูรสนิดนึง ได้ยัง
ได้แล้วอันนี้ผงชูรสป่ะ
ดูเกลืออันนั้น กระปุกมันเหมือนกัน กระปุกเกลือก็กระปุกผงชูรสก็เอาใส่คือกันพี่น้อง นิดเดียวพอ ใส่ปลาร้าอีกไหมหรือยังไง
ใส่ปลาหน่อย
เออนั่นน่ะปลาร้าขวด
ตรงนี้ก็ไม่ชัดตรงนี้ก็ไม่ชัดคนสุดท้ายตกน้ำตามเลย
<laughs>
ตรงนี้ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นไว้ใส่ส้มตำ
อันนี้อ่ะ
เออนั่นแหละ นั่นแหละโอเคเลย เอาอะไรคะ จวด